บอกเลขพี่ไม้ถือข้ามือนี่ถือห้าสิบบาทค่ะสวัสดีค่ะ
ไปได้เลขวัฒใส่เลขอายุพี่แนนใช่ไหม
ไม่ค่ะคือไม่ว่าแม่นค่ะอัน
นึกว่าบอกเลขอายุพี่แนนสี่หก
พี่ไม้มาน้องเพลงบอกเลขพี่แน่
ขนาดนี้หนูก็อยากหน้าเด็กอยู่นะแม่
หนูก็เลยบอกสี่หกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ พร้อมที่จะขึ้นทำการแสดงแล้วนะคะที่ ร้าน บ้านบาวแดงนะคะ คุณแอนสวยมาก ไม่แบบมองไปนึกไปนั่งเฮ็ดคือสื่ออยู่ คุณแอนสวยมากคุณยูก็จะบอกแบบนี้ นะคะรอนตอนนี้ทีมงานก็รอขึ้นทำการแสดงนะคะ ทำการทำการแสดงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรอ เจอกันได้นะคะ วันนี้น้องแท็กสวยมาก
สวัสดีครับ
อ๋อหล่อมาก
ไลฟ์สดแล้วแม่
ไลฟ์คลิป
เจอกันครับคืนนี้นะครับ มันเต็มที่ <laughs> เป็นไงแม่ไปดูปฐมสนุกไหม
น้องไมค์สวยมาก
สวัสดีค่ะหนูสวยนะหนูถือเลข
โอ้ คือบัวเลี้ยงอายแม่ถือเรียกนะ
หนูเลี้ยงเราอันนั้น
ซื้อเลขอย่างนี้ไหม
เลขเล่าแม่
นี่อีนี่ถือตำรวจจับละหนึ่ง
โบแม่น้องเพลงบอก
อีนี่ถือตำรวจจับละหนึ่งไม่มี
แม่โบแม่หนูไม่ได้ซื้อ
เด็กล่าของน้องบริซื้อ
นั่งมาจาก
ไม่หนูจะพูดให้ฟังหนูซื้อครั้งแรกแม่
กีบเลย
แม่ฟังหนูหนูซื้อครั้งแรกหนูลองเสียงดวงน้องเป็นคนบอกหนูบอกว่าน้องเพลงเลขออกยังนั่นกับว่า
ซื้อเลขอะไร
นางว่าสิหนูซื้อตัวเดียว
ซื้อเลขยัง
สี่หกก็ยังบอก
เลขเล่าหรือเลขยัง
บอกเลขพี่ไม้ถือข้ามือนี่ถือห้าสิบบาทค่ะสวัสดีค่ะ
ไปได้เลขวัฒใส่เลขอายุพี่แนนใช่ไหม
ไม่ค่ะคือไม่ว่าแม่นค่ะอัน
นึกว่าบอกเลขอายุพี่แนนสี่หก
พี่ไม้มาน้องเพลงบอกเลขพี่แน่
ขนาดนี้หนูก็อยากหน้าเด็กอยู่นะแม่
หนูก็เลยบอกสี่หกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็จบ
ยานะเอาต่อยานะ
แปรพักแล้วพี่หมีว่าเห็นเจ้าสองมือกัดเจ้าแล้ว เพลงสวยมาก ใครแต่งหน้าให้
มีลูกก่อน
เธอก็กำลังรังสรรค์ เติมเต็มความสวยให้
นายห่างมันบ่ยอม
สร้อยใครสร้อยพี่แมวเหรอ
แม่น
สร้อยแพ้ผ้าอันนี้ตัวมูกันนี้รู้ยังไงได้พี่น้อง
ไอ้เต้าแก๊งเสื้อรัก
บางอย่างน้องก็ยังไม่มี แม่ก็เลยเอาให้ พี่แพรวก็ให้ เดี๋ยวแม่จะให้หนูสั่งอันมงอยู่ ร้านที่แม่สั่งอะมันดีอยู่
ดีแม่
แบบที่หนูใส่อะมันมีลายทรงอยู่
เพราะว่าสิบอกเจ้าอยู่ว่าเจ้าสั่งร้านใด
บอกให้ได้คุยกับน้องจักเทื่อไง สวยมาก
ต่อตาบ่ขึ้นเลยเนาะ สวยงามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสับกันนิดนึง
อุ๊ย สวยมาก
แม่คำนี้มันเป็นแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
เอาก็สวย สวยก็บอกสวย ไม่สวยก็บอกไม่สวย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ชุดมาอีกแล
ชุดให้ม่อ่ะ
ว
พี่อิ๋วตัดให้ค่ะ เอฟ ซี ตัดให้
สวยมาก
เพิ่งส่งมา แกตัดให้สามชุดฤดูกาลนี้
สวยอยู่นะ สวย
เอาผู้ชายจะไปเอาเครื่องสมัคร
มีอยู่ใช่ไหม
อันนี้แม่พญาชุดมาอีกแล้วบอก
ไม่
ไม่มีแล้วสุ่มเด้อ
อันนี้ อันนี้ เอฟ มาค่ะ ไม่มีใครตัดให้หรอก
เมซีแหละแล้วสุ่มไม่มีแล้วสุ่มเด้อ
ไปหาซื้อชุดมือสองค่ะ
สุ่มสุดดีดี
เอฟ มา เอฟ มา
แต่งคือไอแต่งเลย
แม่ยาว
จริงๆในกล้องสวยมาก จริงๆ
ขอบคุณค่ะ มันไม่เห็นไงถ้าเราออก
ตาล็อกแรกแล้ว ไม่มั่นใจแล้วหนึ่ง ไม่มั่นใจแล้วหนึ่ง แสดงว่าหนูคิดว่าแม่ยาวเป็นคนโกหกใช่ไหม
ใช่
<laughs> ก็สวยอยู่นะนั่งใส่คืออยู่
หน่อยคนที่ใส่ชุดสีสีอะไรกัน
น้องไมค์ก็สวยมาก
มันสีหอมแก้มนางอยู่บนนี้เพราะว่านางบอกเลขมันถูก
น้องไมค์ก็สวยมาก
มิสแกรนด์อุบลราชธานี
ประมาณสี่
เอาไม้กันนะ
พ่อ
น้องไมค์ก็สวยมาก
ไม่แกนมานะ
เนี่ยคุ้มขน
อุ้ยแม่เฮ็ดอหย่างอ่ะนะ
ลูกคุ้มขนไหมแบบซูมแบบตา
อุ้ยพ่อคือเฮ็ดหนูสั่น
เอาควายไหนแม่นี่
อ้าวกระโปรงหนู
เอาเอาเอา
อันนี้มันมาก่อแห้งด้วยตะปูนี่
เนี่ย
อุ้ยตอนนี้สี่ล้านวิวแล้วนะคะ
สี่ล้านสี่แสนวิวแล้วค่ะ
เจ้าของเพลงเบิงเองประมาณแสนหนึ่ง
หนูฟังเสมอค่ะฟังเสียงจากฟังเสมอ
ว่าน้องพ่อบาปลูกสองแสน
เอาพ่อ
เอาแม่นมา
ว่าเวทีตรงตรงแดนเซอร์ประมาณได้สี่คนเท่านั้นเอง
แม่เนี่ยที่ละสี่คน
บอก
เนี่ย
กูเตยบางอย่างประมาณสี่คนเนี่ยแค่บอกหน่อย
มันหน่อยหน่อยนึง
เวทีเต้นน่ะ ให้เต้นหกคน เห็นอยู่หูอยู่ว่าไงซ้ำไหน เขาไทยข่อยเบิ่งแล้ว
นี่ไหมมีซ้ำนี่
เห็นอยู่
ไปลงอยู่กี่ซ้ำนี่ละ
เห็นอยู่
ข้างๆเลย เอาอย่างนี้ แบบนี้ เนี่ย ขาดเจอผู้หญิงเจอผู้หญิงวะเราลอง เออ
จำลูกสาวเจ้าของมาได้ก่อน
เออเรียกอะไรวะ
ส่วนนั่งตรงนี้ค่ะ คุณแพรว นั่งตรงนี้นะคะ คุณแพรวพราว
สวยแท้ มาอีกแล้ว ห้องน้ำอยู่นี่บ่ได้ใส่
ว่า
เฮ้ยห้องนี้บ่
แม่นบอก
บ่นะ
เปิดรถวัน แม่นบอก
อุ้ย
กล้องกล้องกล้อง กล้อง
สวย หนูสวยมากไหมแม่
มึงจะตื่นเน็ตอย่างไอ้กูนี่ตื่นมึง มึงเขาก็กล้วยห้างซ้ำกัน มึงเขาก็กล้วยห้างซ้ำกัน มึงใหญ่กูแฉมึงนะ หัวหัวดักไว้แล้วหัวดักไว้ ไปดูหมอลำไปกับอีกคนนึง แต่ไปตะวันแดงไปกับอีกคนนึงนะมึงอ่ะ
เหมือนโน้ตไหมล่ะแม่เหมือนโน้ตไหมล่ะแล้วตอนกลับไปนอนล่ะ
ไม่เหมือน
ไปอยู่หนังยี่เลย
มึงไปอย่างหมักตา
ผมยางพันผมยางพันแดนเซอร์มากแม่ ผมยางตรงมาได้
โกงอยู่ข้างหลัง
ผมยางตรงมาได้แม่
มึงไปอย่าง
ห้อยแข็ง
โอ้ย พ่อกับลูกคู่นี้น่ะเหมือนกันมาก
ยังก็หนักใจเลยนี่
ไปเบื้องหลังแล้วเมื่อกี้นี่ ถือนักแฟนช่วยนักดนตรีหน้าเวทีเมื่อกี้นี่เขากินมากเลยกินแบบเลยปึ้มเลย
ไม่ยังครับ
พ่อกับลูกคู่นี้สกิปกันตั้งแต่มาหอดคุณ
เราลงมาเหรอ
เสียซ้ำมาแล้วแม่เลิศว่าแม่
ไม่ค่อยมีพิรุธเลยนะเราอ่ะ
ไว้แล้วเป็นคนดีนี่นี่ มาหักเมียแห้ง
กูเติมเติมปากแล้ว
เบื้องแล้ว
เอาเดี่ยงเลยป่ะล่ะ แต่ว่าส่งผมมาไปไหน
ต้องผมก็เป็นสั่นเอาไปลูก
มันเห็นไง